สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาทำปลาส้มช่วยแม่นะคะ หลังจากที่เราตัดใบตองมาให้แม่ ขั้นตอนแรกเราก็ฉีกใบตองนะคะ ใบตองที่เราตัดมาฉีกขนาดพอดีพอดีตัดหัวตัดท้ายนะคะ สวยงาม อันนี้คือปลาส้มที่แม่ปรุงไว้แล้ว แล้วก็จะมาตักใส่ถุงพลาสติกนะคะ เราจะต้องห่อใส่ถุงพลาสติกก่อนนะคะทุกคน ได้เยอะมากเลย ห่อใส่ถุงพลาสติกเป็นแท่งยาวๆอย่างนี้เลยจ้า และหลังจากนั้นเราก็มาห่อด้วยใบตองอีกทีหนึ่งนะคะ ใบตองเราจะใช้สองใบ ทับซ้อนกันอย่างนี้เลยนะคะ เวลาห่อจะได้แน่นแล้วก็สวย พับตามตามภาพเลยนะคะ พับทางยาวก่อน แล้วเราก็มาพับหัว พับท้าย แล้วเราพับหัวพับท้ายเสร็จเราก็จะมารัดด้วยหนังสติ๊กนะคะ หนังยาง รัดหัวรัดท้ายเหมือนกัน แล้วก็รัดตรงกลางอีกทีหนึ่งนะคะ เราใช้หนังติ๊กสามเส้น เพื่อความสวยงามแล้วก็จะได้แน่นด้วยนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็จะสวยงามประมาณนี้เลยจ้า ใบตองเราก็มีหลายสีนะคะทุกคน สีเขียวอ่อนเขียวแก่ สีเหลืองเวลาห่อออกมาแล้วก็สวยงามประมาณนี้เลยจ้า แล้วก็ผลงานของเราวันนี้นะคะ ก็ได้เยอะพอสมควร แม่กำลังนับอยู่ นับเสร็จแล้วได้ห้าสิบห่อพอดีเลยจ้าทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ